เล่าเรื่องเศษกรรม เศษกรรมคือกรรมที่ยังเหลืออยู่ ผลหรือวิบากกรรม ถูกชดใช้โดยตรงไปแล้ว แต่ยังไม่หมดกรรม คือยังไม่หมดวิบาก กรรมชนิดนี้ เลยเรียกว่า เศษกรรม เช่นในเรื่องที่จะเล่านี้ เป็นเรื่องของพระภิกษุรูปหนึ่ง ท่านเป็นพระอรหันต์ในชาติปัจจุบันนี้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีเศษกรรมหลงเหลืออยู่ติดตามมาให้ผล ท่านทำกรรมไม่ดีไว้ เมื่อมรณภาพลง ตกนรกอยู่หลายแสนปี เมื่อพ้นจากนรกแล้ว แทนที่จะหมดกรรม หมดเคราะห์หมดโศก แต่ไม่เป็นเช่นนั้น เหมือนคนเคยติดคุกติดตารางมา แม้จะพ้นโทษมาแล้ว ก็อาจจะถูกนินทา ถูกติเตียน ถูกกีดกันจากสังคมรอบข้าง หรือเหมือนกับ after shock หลังจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ มีประวัติย่อๆว่า ภิกษุรูปหนึ่งในพุทธศาสนา ท่านชื่อว่าโลสกะติสสะ ท่านเป็นชาวแคว้นโกศล เป็นบุตรของชาวประมง ในหมู่บ้านชาวประมง หนึ่งพัน ครอบครัว ท่านได้ชื่อว่าเป็นผู้ทำลายวงตระกูลของตน เป็นผู้ไม่มีลาภ แต่ด้วยบุญที่เคยสร้างสมอบรมมา ได้มาบวชในพระพุทธศาสนา และได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในที่สุด แต่วิบากกรรมที่เป็นลักษณะเศษกรรมของท่าน ก็ตามมาจนถึงภพชาติสุดท้ายเลยทีเดียว ในวันที่ท่านถือปฏิสนธิ วันนั้นชาวประมงหาปลาไม่ได้เลยแม้สักตัวเดียว และตั้งแต่เด็กนี้อยู่ในท้องมารดา ชาวประมงทั้งหมู่บ้านก็หาปลากันไม่ได้ แถมหมู่บ้านก็ถูกไฟไหม้เจ็ดครั้ง ถูกพระราชาปรับสินไหมเจ็ดครั้ง ชาวประมงได้รับความลำบากกันทั่วหน้า ก็มาคิดกันว่าเรื่องทำนองนี้ไม่เคยมี ชรอยจะมีคนกาลกณีในหมู่พวกเรา เพื่อต้องการรู้ว่าใครเป็นกาลกณี จึงแบ่งชาวบ้านออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มละห้าร้อยครอบครัว เมื่อแม่ของเด็กคนนี้อยู่ในกลุ่มไหน กลุ่มนั้นก็หาปลาไม่ได้และเสื่อมลงเสื่อมลง แต่กลุ่มนอกนี้กลับหาได้และมีแต่ความเจริญ กลุ่มที่แย่นั้นก็แบ่งกลุ่มออกอีกเพื่อจะหาว่าใครเป็นต้นตอเป็นกาลกนี ทำให้ผู้คนพลอยลำบากไปด้วย แยกออกไปโดยทำนองนี้จนในที่สุดก็หาเจอและถูกแยกให้อยู่ แต่ครอบครัวเดียวโดดเดี่ยว แม้เมื่อแยกมาอยู่เพียงครอบครัวเดียวตระกูลเดียวแล้ว ก็ดำรงชีวิตอยู่แสนยากลำบาก จนเขาเกิดออกมาในวันที่แม่พาเด็กคนนี้ไปหาปลาก็ไม่ได้ปลา พอเด็กรู้เดียงสามีอายุเพียงเจ็ดขวบ พอที่จะไปไหนมาไหนเองได้ แม่เอาภาชนะมาใส่ให้ในมือแล้วก็เสือกใส ไล่ส่งไปว่า เจ้าจงไปสู่เรือนหลังนั้นเถิด แล้วแม่ก็หลบหนีไป เขาอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายเที่ยวไปตามประสาเด็ก เด็กเมื่อไม่มีใครดูแลเที่ยวไปตามยถากรรมน้ำก็ไม่ได้อาบ ร่างกายก็ไม่ได้ดูแล ท่านกล่าวว่าเด็กคนนี้ดูเหมือนปีศาจคลุกฝุ่นเลี้ยงชีวิต ไปโดยลำเค็ญ เก็บเมล็ดข้าว ตรงที่เขาล้างภาชนะ มีเศษอาหารที่ทิ้งจาก การล้างภาชนะ เด็กคนนี้ก็เก็บกินทีละเม็ดทีละเม็ดดูน่าเวทนายิ่งนัก วันหนึ่งพระสารีบุตรเดินบิณฑบาตอยู่ในเมืองพาราณสีเห็นแล้วเกิดความสงสาร จึงนำเด็กนั้นมาบวชเป็นสามเณรและท่านก็ได้บวชเป็นพระตามลำดับ แม้ท่านบวชเป็นพระแล้วก็เป็นผู้มีลาภน้อย เล่ากันว่าเมื่อท่านไปบิณฑบาตพอคนจะใส่บาตร ท่านเปิดฝาบาตรคนมองเห็นบาตรเต็มด้วยอาหารจึงไม่ใส่เพราะบาตรเต็มนิมนต์ท่านให้ไปข้างหน้า บางอาจารย์ก็เล่าไว้ว่า พอคนจะถวายข้าวยาคู ปรากฏว่าข้าวยาคูในภาชนะของคนที่นำมาใส่ หายไปหมดเลยท่านเลยไม่ได้อาหาร แม้ท่านได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วก็ยังอาภัพเรื่องอาหารการขบฉัน พระสารีบุตรซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ทราบว่าวันนี้พระโลสกติสสะเถระนี้ จะปรินิพพาน อยากจะสงเคราะห์ท่านให้ได้ฉันอิ่มท้องเป็นครั้งสุดท้าย เพราะตั้งแต่บวชมาจนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ท่านยังไม่เคยได้ฉันอิ่มท้องเลยแม้แต่ครั้งเดียว จึงนำท่านไปบิณฑบาตด้วยกัน ปรากฏว่าเดินไปไม่มีใครเห็นท่านทั้งสองเลย ไม่มีใครนิมนต์ แล้วใส่บาตร เดินไปกลับมาด้วยบาตรเปล่า ท่านพระสารีบุตรจึงให้พระโลสกะกลับไปรอที่วัด ท่านจึงเข้าไปบิณฑบาตใหม่ปรากฏว่ามีคนเห็นนิมนต์ให้หยุด ใส่บาตรนิมนต์ให้ฉัน ธรรมเนียมฉันในสมัยนั้น การไปบิณฑบาตมีคนนิมนต์รับบาตร รับบาตรคือรับบาตรไปแล้วนิมนต์ให้นั่งรออาหาร เมื่อทำอาหารเสร็จแล้วก็นำมาใส่บาตร และพระก็ฉันตรงนั้นหรือนำมาฉันยังวิหารหรือวัดแล้วแต่อัธยาศัย ส่วนพระสารีบุตรเมื่อคน รับบาตรแล้วก็นั่งรออาหาร แล้วจึงให้คนนำอาหารมาให้พระโลสกะที่รออยู่ที่วัด ส่วนท่านก็ฉันที่บ้าน คนที่เอาอาหารมาให้พระโลสกะก็พากันลืมเสีย และ กินเสียเอง ท่านพระสารีบุตรกลับจากบิณฑบาตถามท่านว่าอาวุโสท่านได้อาหารแล้วหรือ ปรากฏว่ายังไม่ได้ฉันอะไรเลย พระสารีบุตรจึงกลับไปบิณฑบาตอีกรอบ คราวนี้ไปบิณในวัง และได้อาหารของหวานห้าชนิดมา นิมนต์ให้ท่านฉัน พระสารีบุตรคิดว่าถ้าเราให้อาหารไป อาหารในบาตรจะหายไปหมด ท่านเลยยืนถือบาตรไว้ แล้วบอกว่าอาวุโสโลสกะติสสะ ท่านฉันเถิด เพราะถ้าเราปล่อยบาตร อาหารในบาตรจะหายไปหมด ท่านจึงยอมฉัน และเป็นมื้อที่ท่านได้ฉันอิ่ม และวันนั้นท่านก็ปรินิพพาน นี้เป็นเศษกรรม กรรมที่ท่าน ทำไว้มีอยู่ว่า ในอดีตกาลสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ มีภิกษุเจ้าวาดรูปหนึ่ง ท่านมีปฏิปทาเรียบร้อยน่าเลื่อมใส เป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของกุดุมพีคหบดีท่านหนึ่ง อยู่มาวันหนึ่งมีพระ อรหันตขีณาสพ มาจากป่าหิมพานต์ มาขอพักอาศัยกับพระเจ้าวาดรูปนั้น ท่านกุดุมพี ได้เห็นได้สนทนาก็เกิดความเลื่อมใส จึงนิมนต์ให้ไปบิณฑบาตในวันรุ่งขึ้น ท่านเจ้าวาดเกิดความตระหนี่ หวงสกุล กลัวอุบาสกกุดุมพี ศรัทธาเลื่อมใสในพระอาคันตุกะจนลืมตนเสียซึ่งเป็นเจ้าวาด พอรุ่งเช้า จะไปเคาะประตู จะเคาะดังก็กลัวว่าพระท่านจะตื่น เลยใช้หลังเล็บเคาะเบาๆ แล้วก็เข้าไปบิณฑบาตแต่เพียงรูปเดียว เมื่อไปถึงบ้านอุบาสกกุดุมพีก็ถามว่า พระอาคันตุกะไปไหนเสียล่ะ ไม่มาด้วยกัน พระเจ้าวาดก็บอกว่ายังไม่ตื่นเลย คงจำวัดจนตะวันขึ้นนั่นแหละ อาตมาเคาะประตูแล้วก็ไม่ตื่น อุบาสกได้ฟังก็นิ่งเฉย แม้ไม่เชื่อว่าพระที่สมบูรณ์ด้วยอาจาระเช่นนั้น คงไม่เหมือนอย่างที่พระเจ้าวาดพูดแน่นอน จากนั้นก็ได้ถวายอาหารเป็นสองส่วน ฝากให้พระเจ้าวาดนำไปถวายพระคันธุกะด้วย พระเจ้าวาดนำอาหารมาทิ้งในกองไฟในระหว่างทางเสีย เพราะกลัวว่าถ้าพระคันธุกะได้ฉันอาหารอร่อยๆเช่นนี้ คงจะไม่ไปไหน คงจะอยู่ที่นี่ และอุบาสกก็คงจะศรัทธาเลื่อมใส ไปปรนนิบัติอุปถากพระรูปนี้และคงจะลืมเรา พอกลับมาถึงวัดเดินไปดูพระคันธุกะ ไม่เห็นท่านแล้วจึงรู้ว่า พระรูปนี้เป็นพระอรหันต์ท่านคงรู้อัธยาศัยคือรู้ความคิดของเราไปแล้ว เราทำกรรมหนักแล้ว ตั้งแต่บัดนั้นมา ท่านก็กลายเป็นมนุษย์เปรต เกิดวิปฏิสารคือร้อนใจเพราะกรรมนั้น อยู่มาไม่นานก็มรณภาพลง ไปเกิดในนรก ท่านหมกไหม้อยู่ในนรกหลายแสนปี การที่มรณภาพแล้วตกนรกไป ก็คือได้ใช้ชดใช้กรรมโดยตรง แต่หลังจากนั้นพ้นจากนรกมาแล้ว ก็ไม่ได้หมดกรรมเลยทีเดียว ยังมีเศษกรรมที่หลงเหลืออยู่ เมื่อพ้นจากนรกแล้ว ไปเกิดเป็นยักษ์ห้าร้อยชาติ ในห้าร้อยชาตินั้นได้กินอาหารอิ่มเพียงครั้งเดียว คือได้กินรกของคน จากนั้นก็เกิดเป็นหมาห้าร้อยชาติ ในหมาห้าร้อยชาตินั้น ก็ได้กินอาหารเต็มท้องเพียงครั้งเดียว ก็คือได้กินรากอาเจียน ฉะนั้นได้เกิดเป็นลูกของชาวประมง จนได้บวชเป็นพระเป็นพระอรหันต์ในที่สุด เศษกรรมแม้เป็นเพียงเศษกรรมก็มีผลมหาศาล ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาท